เฮ้ยอยากต้องชนะเกมนี้นะครับ ตั้งใจให้ Together we can win วันนี้ สาม คะแนน วันพุธ สาม คะแนนจบเป้าหมายเราเฮ้ย
ที่ฉันเคยเดินมันช่างโหดร้าย สิ่งที่เหลือไว้ คือแผลที่มันช่างทรมาน บนทางสิ้นคิด ชีวิตที่มันไม่ค่อยเอาไหน เคยทำตัวเลวร้ายเกือบตายก็มีเธอเดินเข้ามาโอบกอดไว้ ชุดฉัน กอดไว้ให้ใจมีพลังที่จะก้าวต่อไป จากนี้แค่รู้ว่ามีเธอเธอกับฉันไปด้วยกันสุดทางฝันคงเป็นของเราแม้ทางไกลสักเพียงไหน ขอมือเธอที่จับไว้แม้ฉันล้มก็ไม่ท้อไม่มีแพ้ไม่มีวันไหว ฟ้าหรือดาวที่วาดไว้ ไม่เคยไกลกว่าใจฝันถ้าเธอเดินไปกับฉันทางแห่งฝันคงไม่ไกล บนคำสัญญา
You play like this is three point game, my friend.
ให้ ฟ้าและดินเป็นพยาน
You play so well under this,
นี้
under this, under that you play.
นับตั้งแต่วัน นี
But only two, three things.
้ ชีวิตฉันจะดีอย่างที่เธอ เคยวาดไว้ ชุดฉัน กอดไว้ให้ใจมีพลังที่จะก้าวต่อไป จากนี้แค่รู้ว่ามีเธอเธอกับฉันไปด้วยกันสุดทางฝันคงเป็นของเราแม้ทางไกลสักเพียงไหน ขอมือเธอที่จับไว้แม้ฉันล้มก็ไม่ท้อไม่มีแพ้ไม่มีวันไหว ฟ้าหรือดาวที่วาดไว้ ไม่เคยไกลกว่าใจฝันถ้าเธอเดินไปกับฉันทางแห่งฝันคงไม่ไกล แม้ทางไกล สักเพียงไหน ขอ มือเธอ จับไว้
ก็สำหรับผลสกอร์มันอาจจะดู เยอะนะครับ โดนไปถึง สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ แต่ว่าด้วยรูปเกมแล้วจริงๆ เราเป็นเกมที่หนึ่งที่เราเล่นได้ ถือว่าเราเล่นใช้ได้เลยแหละนะครับ ในครึ่งเวลาแรกเรามี สอง จังหวะใหญ่ๆเลยนะครับ หนึ่ง หนึ่งคานแล้วก็ลูกที่ยิงเดี่ยวๆของบรูโน่นะครับ แต่ในเมื่อเราทำสกอร์ไม่ได้นะครับ แล้วก็จังหวะที่เราผิดพลาดนะครับ แล้วก็มันเป็นลูกจังหวะที่เขายิงมายิงยิงไปอย่างนั้นแหละ แล้วแต่ว่ามันเป็นลูกยิงไปแล้วไปฉลับนะครับ ทำให้บอลเปลี่ยนทิศก็รับรับยากอยู่แล้วนะครับ แล้วพอหลังจากนั้นเกมก็เปิด เกมก็เปิดก็มันก็มีสิทธิ์ทั้งได้ทั้งเสียนะครับ ก็ต้องไปรีบแก้ไขด่วนนะครับ แต่จริงๆแล้วเกมนี้เนี่ย ด้วยด้วยรูปเกมภาพรวมนี่ถือว่าถือว่าไม่เลวนะครับ แต่ว่าอาจสกอร์อาจจะดูห่างไปไปไปสักนิดนึงครับ ไอเกมนี้ถ้าเกิดคนดูจะรู้เลยว่ามันเป็นจังหวะฟุตบอล ซึ่งวันหนึ่งทีมหนึ่งอาจจะเล่นได้ดีมาก แต่ว่ามาผิดพลาดปุ๊บปุ๊บ เสียประตูนะครับเอ่อเราก็คงไปแก้ว่าเรื่องของทำข้อผิดพลาดให้น้อย แล้วก็เวลาผิดพลาดเนี่ยจะต้องมีการ support ที่ดีที่ดีกว่านี้ อีก สองสาม วันนะครับ เราจะเจอกับโอสถสภาไปเยือนที่สนาม ที โอ ที ก็อยากจะเชิญชวน แฟนบอลทุกๆคนนะครับ ให้ให้มาเป็นกำลังใจกันเยอะๆ เพราะว่าจะเป็นเกมสุดท้ายก่อนที่เราจะไปพักเบรกกันถึง สองถึงสาม สัปดาห์นะครับ ก็มาช่วยเป็นกำลังใจให้ทีมด้วยครับ
Really, I think that um, we don't deserve this score. We have fight uh, all the game and we had our chance to, to score before than them. After that, they, they found one goal and, and they keep more confidence and arrived the second goal, but our team didn't deserve, didn't deserve this, this score. After, after that, I am happy with the team because keep fighting, keep fighting until, until the last moment.
And, and so and then we got only one goal, but it has been really nice to, to see the, our fans and to, to see the stands full of, of people, many, many people, and shouting many times more than our army supporters, no? Like, hey, uh, we look that we are in, in home. Uh, well, so sorry because we cannot get the three points, but Wednesday we have the new fight, and Wednesday we have to, we have to get it for sure and for you.
แม้ทางไกลสักเพียงไหน ขอมือเธอที่จับไว้แม้ฉันล้มก็ไม่ท้อไม่มีแพ้ไม่มีวันไหว